เรื่อยๆจากนั้นอยู่ๆคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่าผีจับขาผีจับขาผีจับขาไงครับแล้วอีกคนหนึ่งก็เลยหันก้มลงไปดูปรากฏว่าเป็นถุงกระดาษมาติดขาอยู่ครับโอ้โหถ้าผมเป็นเพื่อนคนนี้ผมคงจะตกใจมากเหมือนกันนะครับแล้วก็คงโกรธเหมือนกันเพราะว่าทำให้ผมกลัวผีกระดาษไปด้วยเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว คนที่ตกใจไปก่อนหรือว่าคล้ายๆกับกระต่ายตื่นตูมแบบนี้ควรจะมีวิธีอย่างไรดีครับที่จะแก้ไขตรงนี้ครับอาจารย์
เจริญพร ก็มีคนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันที่เป็นโรคกลัวผีนี่นะคือพอมืดๆเปลี่ยวๆชักวิววิวชักไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย
ครับ
ไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าอะไรต่างๆเนี่ยถามว่ากรณีอย่างนี้ทำยังไงบ้างเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเรามีที่พึ่งที่ระลึกในใจ ความกลัวก็จะน้อยลง
ครับ
อย่างเช่นว่านึกถึงพระรัตนตรัยว่ามันจะไม่กลัว
ค่ะ
เห็นใครบางคนพอคล้องพระรู้สึกมีกำลังใจดีขึ้นนะยิ่งถ้าเกิดพระนี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งมีกำลังใจไม่กลัวแล้วคราวนี้เนี่ย
ครับ
แต่จริงๆยิ่งถ้าเกิดว่าสร้างพระรัตนตรัยภายในได้ ถ้าทำสมาธิและใจนิ่งถึงจุดที่เข้าถึงกลางพระธรรมกายได้นะจะไม่กลัวอะไรเลย
ครับ
อย่าว่าแต่เป็นผีทั่วไปเลยแม้แต่ลงไปในมหานรกเนี่ยไฟนรกเนี่ยยังดับเลย
อืม
ด้วยอานุภาพของพระธรรมกายนะ
ครับ
งั้นถ้าเกิดใจอยู่ในกลางพระธรรมกายจะไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
อืม
เพราะใจจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย
ค่ะ
แต่แม้ว่ายังไม่ถึงจุดนั้นนะเริ่มต้นพอใจเริ่มเป็นสมาธินิ่งเอาแค่ว่าเห็นความสว่างชัดเนี่ยดวงสว่างชัดองค์พระชัดเท่านั้นเองเบื้องต้นอย่างนี้ปุ๊บไม่กลัวละ
ค่ะ
โรคกลัวผีนี่หายเลย
ครับ
พอรู้สึกเอ๊ะทำท่าไม่ค่อยเข้าท่าชักวิววิวขึ้นมาชักดูไม่ค่อยดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอาใจนิ่งๆอยู่กลางท้องภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังอยู่ในใจนะแล้วใจตรึกนึกถึงองค์พระนึกถึงดวงแก้วสว่างที่กลางท้องปั๊บเนี่ย ใจจะสงบนิ่งความรู้สึกกลัวรู้สึกวิวหวั่น จะค่อยๆหายไป
ครับ
พึ่งพระรัตนตรัยภายในดีที่สุด
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยถ้าให้มั่นใจขึ้นก็มีพระรัตนตรัยที่จับต้องได้ก็คือองค์พระที่คล้องคลออยู่บ้างเนี่ยเป็นกำลังใจกำลังขวัญเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้
ครับ
เจริญพร
แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเจออะไรสักอย่างเลยนะคะแต่แค่ได้ยินคนเขาเล่ามาหรือว่าบางทีอาจจะไปดูหนังผีซึ่งปัจจุบันนี้ก็โอ้โหทำได้น่ากลัวมากๆแล้วก็เที่ยวมากลัวอยู่ที่บ้านหลายวันหลายคืนอย่างนี้เนี่ยจะมีวิธีการแนะนำเขายังไงบ้างคะให้เขาไม่มีความกลัวโดยที่ไม่มีเหตุผลแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็กรณีเดียวกันคือขอให้เขามีที่พึ่งที่ระลึกคนเราถ้าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเจอปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำไงกับเขา
ค่ะ
ถ้าผีมาเราจะทำยังไงเนี่ย รู้สึกว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปต่อกรสู้ วิ่งหนีเขาอาจจะวิ่งเร็วกว่าเราอะไรต่างๆมันก็เลยกลัวไปหมดนี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่พอมีที่พึ่งที่ระลึกที่รู้ว่าสูงสุดเหนือกว่าเนี่ย เป็นที่พึ่งที่ระลึกได้อย่างแท้จริงคือพระรัตนตรัยแล้วก็ความรู้สึกกลัวเนี่ยหวั่นไหวก็จะบรรเทาเบาบางลงไป
อื
เจริญพร
ม คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้มาพูดคุยกันเรื่องของคนเห็นผีนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ทัศนะในเรื่องของวิญญาณหรือผีเนี่ยในแง่มุมของพระพุทธศาสนาซึ่งก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าเรื่องวิญญาณเนี่ยมีจริงค่ะเพราะว่าเรายังอยู่ในวัฏสงสารนะคะยังต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลดีแล้วก็ผลแห่งความ ชั่วที่เราทำเอาไว้ถ้าเกิดว่าเราทำดีเราก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะและก็ที่สำคัญนะคะในขณะที่เรายังมีกายมนุษย์แบบนี้นะคะซึ่งพระอาจารย์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเป็นกายที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในการที่จะสร้างความดีทุกประเภทค่ะฉะนั้นเราก็อย่าปล่อยทุกนาทีนะคะเราควรจะใช้ชีวิตของเรานี้ให้ได้ใช้ประโยชน์ในการทำความดีได้อย่างมากที่สุดค่ะ และในวันนี้นะคะเราทั้งสองคนขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้เมตตามาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากได้รับคำแนะนำจากทางรายการก็สามารถติดต่อเข้ามากับทางรายการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พระอาจารย์และเราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในรายการข้อคิดรอบตัวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร